รออกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วว่าเมืองไทยเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นนะสามสีวันที่ผ่านมามันก็ไม่มีข้าวของฤดูหนาวเลยมันยังเป็นฤดูฝนอยู่ หรือเหมือนกับว,ว่ายังเป็นฤดูฝนอยู่เพราะว่าฝนก็ตกมาเรียกว่าทั้งวันเลยก็ว่าได้แมะจะไม่ได้ตกหนักนม่ก็คลื่นมาทั้งวันเป็นอย่างนี้มาสามสี่วันแล้วแทบยะไม่ได้มีแดดอย่างที่มันควรจะเป็นในฤดูหนาว เหมือนกับว่าดินฟ้าอากาศยังไม่เต็มใจที่จะเปลี่ยนไปสู่ฤดูหนาวยังอะไรอาวอนีฤดูฝนอยู่ถ้าเทียบหรือเปรียบว่าดินฟ้าอากาศเหมือนคนก็คือ ยังไม่ทิ้งนิสัยเดิมยังไม่ทิ้งความเคยชินเดิมความเคยชินเดิมก็คือว่าโปรยฝนมาอย่างต่อนเนื่องมาสี่ห้าเดือนแล้วโปรยฝนเป็นอย่างนี้มาหลายเดือน จะให้ดุดโปรยฝนหรือว่าจะให้เมฆคลื่มมันหายไปกลายเป็นฟ้าใสแล้วก็อากาศหนาวเย็นอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับฤดูหนาวน,นี้ก็ไม่ใช่ที่จริงธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของอินฟ้าอากาศหรือธรรมชาติคนเราก็คล้ายๆกันแบบเนียนนะคือเมื่อมันจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ไปสู่สภาวะใหม่มันก็ไม่ใช่ว่า จะทิ้งของเก่าไปได้อย่างหมดจดไม่ว่าของใหม่นั้นจะเป็นอะไรไอ้ของเก่าของเดิมจะเป็นนิสยัยจะเป็นสภาพหรือสภาวะเดิมเนี่ยมันก็ไม่ยอมหมดไปง่ายๆ โดยเพราะช่วงที่เราเรียกว่าช่วงรอยต่อรอยต่อระหว่างเก่ากับใหม่รอยต่อระหว่างฤดูฝนกับฤดูหนาวหรือฤดูหนาวกับฤด,ด,ด,ดูร้อนมันก็จะมีอาการแบบนี้แหละคือว่าผสมประสานผสมประสเส หรือบางทีก็คลุกคลักมาเป็นที่รูก้กันว่าพอจะเปลี่ยนฤดูเนี่ยจากฤดูฝนมาเป็นฤดูหนาวนี่บางทีท้องฟ้ามันก็ฝันป่วนมากฝนฟ้า,ฟาก็ตกกันมาอย่างเรียกว่าเหมือนกับฟ้าร่วงนั่นเมก่อนที่ ฟ้าจะเริ่มใสเริ่มสว่างเริ่มกระจ่างอันนี้เรียว,ว่าช่วงรอยต่อหรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันมันจะมีความคุกคลักมันจะเก่าก็ไม่ใช่มันจะใหม่ก็ไม่เชิงคนเราก็เหมือนกันนะ อย่างเช่นเวลาเราคนที่มีนิสัยตื่นสายเนี่ยอยากจะสร้างนิสัยใหม่คือตื่นเช้าแต่เดิมเนี่ยตื่น8ปดโมงเช้าเโมงเช้าอยากจะเปลี่ยนนิสัยมาเป็นตื่นตีห้าหรือว่าตีสีได้ซ้ำใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะ รู้สึกงง,งเงียมากนะเวลาจะตื่นมาที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะงงเงียมันจะมีแรงฉุดให้เรากลับไปนอนต่อเหมือนกับที่เราเคยทำมาเป็นนิสัยเราก็ต้องสู้รบกับความขี้เกียจ นความขี้เกียจหรือว่านิสัยเดิมก็จะหาเหตุหาผลมาให้เราเนี่ยกลับไปนอนต่อแล้วก็ตื่นเหมือนเดิมเราก็ต้องสู้กับหรือก็ไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อเหตุผลของนิสัยเดิมที่มันมาคอยหน่วงเหนียวไม่ให้เราตื่นเช้า มันก็จะงัวงเงียอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวจกนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งอ่ะเราสามารถตื่นเชา้าได้ด้วยความรู้สึกที่ปลอดโปรง่งตื่นตัวไม่งัวงเงียติดต่อไปในช่วงรอยต่อเนี่ยของการเปลี่ยนีิสัยเก่ามาเป็นนิสัยใหม่เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ยากเสมอเป็นช่วงที่ต้องต่อสู้กับตัวเองมากไม่ว่านิสัยใหม่จะเป็นอะไรก็ตามเช่นคนที่เคยกินอาหารแบบตามใจปากต่อหลังต้องมาคุมอาหารคุมน้ำตาลคุมไขมัน หรือบางทีก็ตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นกินเจกินมังสวิรัตเพราะปัญหาสุขภาพแม้ตั้งใจว่าจะเปลี่ยนนิสัยการกินเห็นคุณค่าของมันและตั้งใจจะทำเต็มที่นะแต่ว่าใหม่ๆจะรู้สึกวมันยากมากเลย ความอยากจะหวนกลับไปกินอาหารเดิมๆเพราติดในรสชาติคุ้นเคยกับรสชาติเดิมมันจะดึงให้เราเนี่ยเลิกทำความเพียนกลับไปกินเหมือนเดิมถ้าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็พ่ายแพ้เพราะว่า จออุปสรรคเจอความยากลำบากเจอแรงต้านนะของนิสัยเดิมมันต้านไม่ให้เราเปลี่ยนนิสัยนะการกินในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องต่อสู้กับตัวเองมากทีเดียวใครที่นะมีจิตใจเข้มแข็งนะก็สามารถจะ เปลี่ยนนิสัยการกินได้และยิ่งได้อน,นิสงได้ประโยชน์จากนิสัยใหม่เออมันก็ยิ่งเกิดกำลังใจแต่จน,นไม่น้อยนี่ก็ค่ายแพ้ต่อแรงตามของนิสัยเดิมออกกำลังกายก็เหมือนกันนะหลายคนเนี่ย รู้ว่าสุขภาพไม่ไหวแล้วจะต้องมาออกกำลังกายเช่นวิ่งรู้ว่าดีนะทำให้กลายจากโรคภัยหรือว่าหายจากโรคที่เป็นอยู่แต่วันแรกๆที่จะลุกขึ้นมาวิ่งเนี่ยโดยเพราะตื่นเช้ามาวิ่งนี่โอ้มันมันยากมากเลยมันต้องต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความเคยชินเดิมอันนี้ก็คือปัญหาของช่วงที่เป็นรอยต่อแต่ถ้าเกิดผ่านช่วงนี้ไปได้นะโอ้มันจะสบายเลยไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารมังสวิรัตหรือว่าการกินอาหารที่มีความสมดุล ไม่เป็นภัยต่อสุขภาพหรือว่าการออกกำลังกายพอมันเป็นนิสัยใหม่แล้วเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องง่ายแต่ตอนที่นิสัยใหม่จะไม่ก่อตัวไอ้นิสัยเก่านี่มันจะพยายามเหนียวพยายามรั้งไม่ให้เราเปลี่ยนไปสู่พฤติกรรมใหม่ อันนี้เราเรียกว่ามันมีแรงต้านบางทีทางวิทยาศาสตร์เขาก็เรียกว่าแรงเฉยนะมันมีมันเป็นคำที่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ว่าแรงเฉยหมายความว่าเวลาวัตถุมันเปลี่ยนทิศทางเนี่ยเช่นจะเปลี่ยนทิศทางไปทางซ้ายเนี่ยมันจะมีแรงเฉยที่จะผลักไปทางขวา ลองสังเกตเวลาเรานั่งรถรถที่ขับเร็วๆเนี่ยนะพอเลี้ยวซ้ายเนี่ยตัวเราจะมีแรงผลักไปทางขวาทางขวาคือเส้นทางเดิมรถมันแม้ว่าจะเปลี่ยนเส้นทางแต่ว่ามันจะมีแรงผลักไปสู่เส้นทางเดิมนะถ้าเราเลี้ยวขวามันก็จะมีแรงผลักให้เราไปทางซ้ายเพราะทางซ้ายคือเส้นทางเดิม แรงผลักนี่เราเรียกว่าแรงเฉื่อยซึ่งก็มันก็คือแรงที่คอยต้านทานไม่ให้เราเปลี่ยนทิศทางมันอยากจะไปทิศทางเดิมมันก็เลยผลักเราไปทางซ้ายถ้าเกับเ,เราเท่ากับเราเลี้ยวขวาหรือผลักไปทางขวาถ้าเราเลี้ยวซ้ายไอ้ขวาหรือซ้ายที่ว่าเนี่ยไอ้ขวาเนี่ยหรือซ้ายที่แรงเฉื่อยมันผลักก็คือทิศทางเดิมนั่นแหละ ให้เราตระหนักอยู่เสมอนะว่าช่วงที่มันเป็นรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันยากเสมอโดยที่เห็นได้ชัดเลยนะก็คือเด็กเนี่ยเด็กทารกในครรนเนี่ยเวลาเด็กทารกในครรนนี่จะคลอดออกมาเนสู่โลกกว้างเนี่ยในช่วงรอยต่อเนี่ยนะคือช่วงที่กําลังคลอดเนี่ยโหมันเป็นช่วงที่มีการต่อสู้กันมาก เด็กนี่ก็ไม่ยอมเด็กไม่ยอมออกจากท้องแม่แม่ก็พยายามเบนหมอพยาบาลก็พยายามดึงเด็กก็เหมือนกับมีแรงต้านเงนนไอ้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยากลำบากแล้วก็อันตรายแต่พอออกมาได้นะโอ้ยสบายเด็กก็รู้สึกสบายไหมว่าเด็กทีแรกก็ตกใจหน่อยร้องจ้า พราอไม่คุ้นกับสภาพใหม่คือโลกกว้างแต่ว่าสักพักเ,เด็กก็จะรู้สึกโลกกว้างเนี่ยมันมันดีแล้วมันปลอดภัยแล้วมันดีกว่าอยู่ในท้องแม่ช่วงที่เปลี่ยนจากเก่าไปใหม่นี่มันให้เราตระหนักนะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายมันจะมีแรงต้านแรงเฉือ แม้ว,ว่าสิ่งที่เราอยากจะทำหรือเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดียกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยทำว่าสดมนเนี่ยคนที่ไม่คุ้นเคยกับการทำวัดสดมนใหม่ๆเนี่ยม,มัน,นะม,นมันก็จะมีแรงต้านนะก็รู้ว่าทำวัดสดมนนี่ดีนะแต่ว่าแต่ก่อนหรือความเคยชินเดิมๆเมือพอถึงเวลาพอ ช่วงเวลาห้าโมงเย็นเราก็ทำนวนทํทำนี่มีกิจวัตรทำแต่พอจะต้องมาเปลี่ยนกิจวัตรมาเป็นสสดมนต์ไม่ว่าจะเป็นชีไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นโยมมันจะไม่ค่อยอยากจะมาเท่าไหร่มันมีอาการอิดออดนะเพราะว่ามันมันขัดกับนิสัยเดิมมันไม่ใช่นิสัยเดิมเราก็ต้องเคี่ยวเข็นตัวเองนะจนกระทั่ง ถึงจุดหนึ่งนะการทำสวนมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วเป็นเรื่องง่ายพอได้เวลาหรือพอใกล้ได้เวลาแล้วเราก็เตรียมตัวเลยมันไม่มีอาการอิดออดมันไม่มีอาการต่อต้านเพราะาอะไรเพราะมันกลายเป็นนิสัยใหม่ไปแล้วไอ้ช่วงที่มันยังไม่ใช่เป็นนิสัยใหม่นี่แล้วเราพยายามที่จะสร้างให้เป็นนิสัยนี่มันจะ มีแรงต้านมันจะต้องอาศัยความเพียนพยายามหรือมันก็จะมีความยากลำบากการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะหลายคนก็รู้ว่าดีแต่ว่าพอจะเดินจงกรมพอจะมานั่งสร้างจังหวะหรือว่าบางคนอาจจะนิยมสนัดการตามลมหายใจมันก็จะ ไม่ค่อยอยากทําเท่าไหร่เพราะว่าความเคยชินเดิมๆหรือนิสัยเดิมๆเ,เนี่ยเราทําอย่างอื่นมากกว่าอ่านหนังสือพูดคุยกับคนหรือว่าจัดบ้านทําครัวพอจะต้องมาเปลี่ยนเวลานั้นมาเป็นการทําสมาธิการเจริญสติมันจะยาก มันก็จะมีเหตุผลนานาชนิดว่าอย่าพึ่งเลยหรือผัดเอาไว้ก่อนเราต้องพยายามนะเราต้องรู้ว่าเนี่ยนี่เป็นธรรมดาของทุกสิ่งไม่ว่ารูปธรรมหรือนามธรรมก็คือว่ามันจะมีแรงต่อต้านเหนี่ยวรั้งไม่ให้เราเปลี่ยนแปลง การที่ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาตินะแต่ธรรมชาติเองก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆนะอย่างฤดูฝนเนี่ยมันควรจะไปได้แล้วนะแต่ว่ามันควรจะเป็นฤด,ดูหนาวแล้วการที่เปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤด,ดูหนาวนี่มันเป็นความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่สามัญมากแต่เราก็เห็นใช่ไหมว่าดินฟ้าการมันไม่ยอม เปลี่ยนจากฤดูฝนไปฤดูหนาวง่ายๆมันก็ยังอิดอ่อนมันก็ยังอ้อยอิ่มมันก็ยังหวงแหนแม้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของธรรมชาติแต่ธรรมชาติก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงง่ายๆธรรมชาติของจิตใจเลยและร่างกายของเราก็เหมือนกันยิ่งเราพยายามที่จะทำสิ่งที่ดีๆเราเห็นความสำคัญการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเราไม่ต่อสู้กับตัวเองไม่เคี่ยวเขยนตนเองนะหรือไม่มีวินยัยในตัวเองนะมันทําไปได้แค่ไม่กี่วันมันก็เลิกแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่นิสัยเดิมนะที่เคยทํานิสัยเดิมมันจะคอยต้านนะเราก็ต้องรู้ทันแล้วก็พยายามที่จะ,ะไม่ยอมแพ้มัน ต้องมีความเพียรแม้กรทั่งมาปฏิบัติแล้วเนี่ยนะเช่นมาเจริญสติแล้วเนี่ยเราอยามาเจริญสติเพื่อให้เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือเพื่อจิตเป็นสมาธิก็แล้วแต่แต่นิสัยเดิมเนี่ยมันเป็นนิสัยที่หลงหลงลืมขาดสติ ราฟุ้งซ่านแล้วเราก็จะพบว่าอันนี้สายเดิมเนี่ยมันไม่ยอมเลิกหลางง่ายๆทั้งทั้งที่พาตัวมาวัดหรือว่าทั้งทั้งที่พาตัวมาอย่างลานเดินจงกลมหรือว่านั่งสร้างจังหวะแล้วนั่งสมาธิแล้ว5นาทีก็แล้วสินาทีก็แล้วบางทีครึ่งชั่วโมง มันก็ยังฟุ้งมันก็ยังหลงอันนี้ธรรมดานะหลายคนเนี่ยปฏิบัติไปไม่กี่วันทำไม่กี่ครั้งพอมันยังฟุ้งอยู่หรือว่าเราไม่เคยมีสมาธิเท่าไหร่หรือว่ายังมีความหลงใจลอยก็ทอซะละ ก็เลยเลิกทำอันนี้พ่อแม่เข้าใจนะธรรมชาติของการเปลี่ยนจากเก่าไปใหม่มันจะยากเสมอมันจะครุขักอยู่เป็นนิดนะมันจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหรนะ่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยช่วงรอยต่อหรือจะเรียกหัวเลียวหัวต่อก็ได้ แต่ถ้าเราทำเรื่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะไม่ยอมแพ้ยิ่งยิ่งทำเนี่ยนะมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ใหม่ๆก็ต้องยอมทนนะต้องมีความอดทนอดทนต่อแรงต้านของนิสัยเดิมคนที่ชอบฟุ้งซ่านคนที่ ชอบง่วงเหงาเหานอนมันก็จะมาก่อกวนเราในช่วงที่เราจะสร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาต้องอดทนและเข้าใจว่านี่เป็นธรรมดาอย่าเพิ่งไปหวังผลหรือหวังคุณภาพนะกับมันมากนะแค่ทำให้ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ หมายถึงเราตั้งใจจะทำสิบนาทียี่สิบนาทีก็พยายามทำให้ได้มันจะฟุ้งนะมันจะหลงยังไงก็ช่างมันเรียกว่าเอาปริมาณไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาคุณภาพเพราะว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆต่อไปเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเองเมื่อคนที่ เคยตื่นสายแล้วพยายามตื่นเช้าเนี่ยใหม่ๆมันก็ง่วงเงาหาวนอนแต่ว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะมันยังง่วงยังไงแต่เราก็ตื่นเช้าอย่างที่เราตั้งใจแม้ว่าตื่นมาตีสี่ตีห้ายังง่วงก็ทำไปทาไปการที่ทำบ่อยๆทำบ่อยๆนะนี่เรียกว่าเอาปริมาณไว้ก่อนต่อไปคุณภาพ ของการตื่นมันก็จะดีขึ้นในการเจริญสตินี่ก็ทํานองเดียวกันนะหม่ๆนี่มันจะหลงมากกว่ารู้นะเรามาเจริญสติเพื่อให้รู้ตัวแต่ตัวหลงนี่มันไม่ยอมเลิกหลาง,งง่ายนะมันมันจะคอยมารบกวนลังควาเราแม้กระทั่งในเวลาที่เราเจริญสติในเวลาที่เราปฏิบัติ ทั้งที่เราต้องการปฏิบัติเพื่อความรู้ตัวแต่ส่วนใหญ่ในี่ยวสบเของการปฏิบัติก็คือความหลงแม้กระทั่งเวลามาสวดนมนต์ทำวัดเรามาสวดมนต์เพื่อจิตใจเป็นกุศลแต่ว่ามันก็ยังโดนความหลงเอาไปกินซะเยอะหรือไม่ก็คิดในทางที่วิตกกังวลคิดโน่นคิดน,น,ดนี่ทำให้เครียดทำให้วิตก ทำาไม่งุดหิดอันนี้ก็ธรรมดานิสัยเดิมเนี่ยหรือของเดิมนี่มันไม่ยอมเลิกหลังง่ายมาปฏิบัติเพื่อการเจริญสติเพื่อความรู้ตัวแต่ว่า90%หรือ95%ของเวลาที่ปฏิบัติเนี่ยมันคือความหลงโดนความหลงเอาไปกินก็อ,อย่าไปท้อถอย ตั้งใจจะให้รู้ตัวแต่เดี๋ยวเดียวลืมตัวแล้วพอมารู้ตัวใหม่ตั้งใจว่าจะให้รู้ตัวอย่างต่อเนื่องผ่านไปไม่ถึงสามวินาทีก็หลงอีกแล้วฟุ่งอีกแล้วนะคิดเป็นเรื่องเป็นราวหลายเรื่องอันนี้หลวงพ่อคำเกี่ยนท่านเรียกว่ามันมันหนักไปทางหลงความหลงมันมีน้ำหนัก นี่สัยเดิมเนี่ยเราเพาะเลี้ยงความหลงไว้เยอะความหลงก็เลยเป็นน้ําหนักนันก็เอียงไปทางความหลงนะแต่ว่าพอเราทําไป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 พยายามรู้ตัวนะหรือว่าทําโดยไม่พยายามก็ได้แต่ว่าความรู้ตัวมก็ค่อยเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาจากหลง9 0ก็หลง80%แล้วความหลงก็ลดลงไปเรื่อยๆเหลือ,อ70%ซ จนทั่งพอมันหลง50%ก็จะมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันชักขยอ้กันระหว่างหลงกับรู้ถ้าเราทำไม่หยุดนะ,ะมันก็จะหลงมากมันก็จะหลงน้อยลงรู้มากขึ้นตอนหลังนะกลายเป็นว่าตัวรู้มันมีน้ำหนักมากกว่านะเผอคิดไปไปเดี๋ยวเดียวรู้ตัวแล้วเผอคิดไปไปเดี๋ยวเดียวรู้ตัวแล้วะไม่ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนนี่รู้ตัวเดี๋ยวเดียวหลงแล้วรู้ตัวเดี๋ยวเดียวหลงแล้ว ตอนนั้นความหลงมันมีน้ําหนักมากกว่าแต่พอเราทําไปเรื่อยๆไม่ยอมแท้ไม,ไ,มมไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อถอยนะรู้ว่าช่วงหัวเรื่อหัวต่อหรือช่วงรอยต่อมันเป็นอย่างนี้เองเราทําไปทำไปบบถึงจุดหนึ่งเนี่ยความรู้ตัวมันจะมีน้ําหนักนะหลงปุ๊บเดียวรู้ตัวหลงปุ๊บเดียวรู้ตัวแล้วคิดไม่ทันจดเรื่องหรือรู้ตัวแล้วนะอันนี้เพราะว่าเราไม่ยอมท้อถอยนะเรา ขยันทำความเพียรซึ่งต้องอาศัยความจากอดทนรอคอยนะเวลาทำอะไรที่ดีๆเนี่ยให้เป็นีิสัยเนี่ยมันก็จะมีแรงต้านจากของเดิมของเก่าให้เราต้องเข้าใจธรรมชาติของมันนะแล้วเราถ้าเราเข้าใจเนี่ยเราก็จะมีความหวังว่าเออเดี๋ยวทนแบบสักหน่อยเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะทนง่วงเหงาห่อนอยสักหน่อย อสักหวันสิวันเดี๋ยวมันก็จะตื่นเช้าขึ้นเองด้วยจิตใจที่ผ่องใสขยันหนอกกำลังกายใหม,ม,ม,ม่ๆก็มีแรงต้านแต่าาทาไปทำไปเออมันอยากจะลุกขึ้นมาวิ่งกลายเป็นฉันทะความพอใจถ้าวันไหนไม่ได้วิ่งรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่าง เหมือนกันเราทุกวันนี้ถ้าเราไม่ได้ถูฟันเนี่ยนะตื่นนอนหรือก่อนนอนเนี่ยมันรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างปีกัตอนเด็กๆนี่โอ้พ่อแม่ต้องเคี่ยวให้ให้ถูฟันไม่ชอบเลยแต่พอเราทําเป็นนิสัยแล้วเนี่ยมันมีความสุขที่ได้ทํามันมีความพอใจที่ได้ทําแล้วก็เห็นประโยชน์พอเห็นประโยชน์ของมันด้วยเจ้าไม่ได้ทําแล้วจจู้้สือว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ให้การเจริญสติการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะถ้าเราไม่ยอมท้อถอยกับอุปสรรคไม่ยอมไพ้แพ้ต่อแรงต้านหรือว่าแรงเฉยนะแม้ว่ามันจะมันจะลำบากลำบนยังไงนะแต่เรามีความเชื่อว่าเมื่อทำไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย ไอแรงต้านแรงเฉิมงก็จะหายไปมันจะมีแต่ความพอใจที่ได้ทำหรือความสุขที่ได้ทำแล้วก็ยิ่งได้เห็นประโยชน์ของมันได้เห็นอนิสงส์ของมันยิ่งนะเกิดความพอใจเกิดความสุขที่ได้ทำนะคนที่ทำอย่างเนี้ยนะที่เ้าปฏิบัติเขาเจริญสติและมีความเพลินมีความพอใจเนี่ยก็เพราะว่า เขาสามารถที่จะผ่านไอ้จุดที่มันเป็นรอยต่อนี้ได้เอาละาคำนี้บนอนนี้นะกลับครับ